นี่ครับ ขอบคุณครับผม ไอ้ภูผา มาแล้วก็เอาหนูมาสิแกงใส่ผักไซเหรอมื้อนี้ครับ ฝากติดตามช่องยูทูบวันฉลองด้วยครับเด้อ แกงอ่อมใส่ผักไซ เอาซ้ำนี่แหละครับ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ขั่วหนูครับ จากภูผาครับ เอามาฝากครับผม มื้อนี้ก็แกงใส่ผักไซครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ คนที่ไม่รู้สูตรก็ไม่เป็นไรครับ หม้อกระทะไฟฟ้าก็แล้วครับ ขั่วมันหอมๆหน่อยครับ ขั่วใหม่ๆพุ่นละครับ ใหม่ๆหอมๆครับ เชื่อ กลิ่นคงกลิ่นคาวไม่มีครับ สับไปเลย สับไปเลย ขอบคุณน้องพร้อม ภูผานะครับ ไอ้เขาเลี้ยงหนูนะครับ เอามาฝาก หนูเลี้ยงแต่ว่าก็แซ่บเด้ <laughs> แจ๋วเลยครับ แต่ผมสิใส่นี่ไปเลยครับผม พริก แล้วก็หอมหัวแดงครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วก็เพื่อให้มันหอม มีกลิ่นหอม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ กลิ่นหอมๆครับ นี่เห็นใส่กันพุ้นละ สูตรไผสูตรมันนะครับเด้อ บางคนอยู่บางที่ไม่รู้สูตรก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เห็นใหม่พุ้นละครับ ครับ มีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นพริก กลิ่นหอมแดงครับผม ครับผม แล้วก็เฮาก็ใส่อันนี้หน่อยครับผม น้ำเด้อบัดนี้ ก็ได้มีกลิ่นหอมแล้ว ว้าว ผมแล้วก็ใส่ปลาแดกหน่อยครับ เพื่อความนัวอีสานบ้านเฮาครับผม ครับ แล้วชูรส ใส่หลายก็แซ่บหลาย แล้วก็น้ำปลาหน่อย สูตรไผสูตรมันนะครับ สูตรผมวันฉลองก็ไว้ต่างหากครับ เดี๋ยวครับ บัดนี้คนจักหน่อยครับ อันนี้หนูนะครับ ว้าว รอหน่อยครับ ว้าว ครับ โอ้ย ผักหอม แต่ว่าขาดบ่ได้ครับผม คือผักไซนะครับ 20 บาทเด้เนี่ย แต่ผมเสียวแต่ยอดครับ ผักไซบ้านเฮาอั่นครับ ขมๆ บิดใส่เลยครับ <laughs> นี่แหละอีสานบ้านเฮาครับ แต่ว่าถึงน้ำร้อนไปแล้วมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้ นี่ครับ ผักไซ นี่นะครับ <laughs> ของแท้บ่ต้องว่าหยังหลายความครับ คืออันนี้เข้าไปแล้วมัน ความร้อนเข้าไปมันก็สิยุบเด้ครับ ว้าว นี่นะครับ มันก็สิกลมกลืนเป็นอีกแบบนี้แหละครับ นี่แหละ คำว่าวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม อ่อมแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับ ครับผม โอ้ย พุ้นนะ อุ้ย นี่ครับ แกงอ่อมครับผม โอ้ย อ่อมหนูครับ ใส่ผักใส่บ้านเฮา สุดยอด โสภา ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ย อ่อมหนู โสภา สุดๆ ครับผม เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บวันฉลองครับ กับปลาแดกแซ่บเวอร์ผม ผักใส่สดๆ โอ้ ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ซัวซีน แล้วแต่ละคลิปมึงนะครับ หนูขอบคุณนั่นภูผาด้วยครับ กับเมียโคราช อุ๊ย โอ้ ผมมันล้ำเขาหน่อยฮะ ปลาแดกแซ่บเวอร์ เนื้อหนูแม่ มื้อนี้อ่อม อ่อมแซ่บหลาย อันคู่ถือกล้องไง แต่ว่าแซ่บ คันกินเหล้ากินเบียร์แล้ว คันซดจังซี่แล้วบ่อยากกินต่อเด้บัดเนี่ย มันแซ่บ หนึ่ง ปลาแดกแซ่บเวอร์นี่ขาดบ่ได้เด้อ อันนี้ยอดผักไซ สุดยอด อันนี้ฟัก มันสิยำแจกปุ๊บปุ๊บ คันกินไปแล้วนี่ เหล้าเบียร์บ่ต้องพูดถึงเด้อครับ บ่อยากกินเลย ยอดผักไซสดๆ ครับ ครับ โสภา ขมลำ แซ่บ บอกคำเดียวว่าแซ่บ แซ่บบักคักเลย ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์นะครับเด้อ บ่ยังหลาย เอาซ้ำเลยครับ แซ่บเวอร์ครับผม